สวัสดีครับ กับผม Rocker Game TV แล้ววันนี้คุณอยู่กับเกม Outlast มึงจะทำเสียงนั้นทำไม เราก็ไม่ได้เล่นมานานแล้ว เราก็จะมาเล่นไงสัตว์ โอเค Outlast Content Intent โอ้ไม่อ่านละ โอ้ย หลอนใครสั่น คนอื่นเขาเล่นกันไปแล้วครับ แต่ผมแม่งเสือกยังไม่ได้เล่น ผมเศร้ามากเลย มาแล้ว เสียงมาแล้ว
Department of Agriculture Commissioner Salazar
ปวดข่วยเลยวะ
said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
โอ้ตอนนี้ครับ เราก็ขี่รถ
Encourage ranchers and breeders
อยู่นะครับ
to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
กูขี่ รถแล้ว กูวอกแวกไหมเนี่ย
And if you're out late tonight, you might see some flying helicopters
เฮ้ยตอนนี้ก็เรากำลังฟัง FM 107.9 เมกะเฮิรตซ์ทุย
Silver and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for infestation of box elder bugs.
ต่อไปครับ มันจะให้เข้า ไปในไหนเนี่ย ขี่อะ น้ำมันจะหมดแล้วไม่ รู้จักเติมเดี๋ยวก็ทุบซะนี่
Keep all livestock from their doors between the hours.
ตอนนี้เราก็ขี่รถครับ โอ้ย ซาวมาเรื่อยๆ เบาซาวเบาซาว เร่งเสียงไม่ให้สุดเลย อะไรนะ เมาส์แมสซีฟ มึงให้กูอ่านทำไม่ได้เหรอ หลอนจัง เสียงมันดังไปปะวะ ปรับเบาเสียงก่อน เดี๋ยวไม่ได้ยิน โอเค กด apply return to game เอาแล้ว เลี้ยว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  หยุด สตัน อย่าว่าอะไรสตัน ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนเฮียมีเก็บอะ เก็บ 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 เอา อะไรวะ ฟอร์ม ปุ๊บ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  อะไรนะ มิวเมล มิวเมล อะไรวะ เงียบเมลอ่ะ เก็บมา แบตมา เอ็ดกล้องมา โอ้โห มีแฟลชอยู่ในตัว เปิด ฟับ มึงเอาหน้าซุกกล้องเลยหรือไงวะ นั่นนะ มีซูม มีซูม โอ้โอ้โอ้ อินฟราเรดด้วย มึงก็จะเปิดเล่นทำไม มันเปลืองแบตนะเนี่ย ไป กูจะต้องบวกจริงๆเหรอเนี่ย ไม่เอานะ จริงๆว่า object อัปเดต กดตัว J the with browser อ๋อที่เมื่อกี้ที่เราจะ กดตัว N note ยังไม่มี ต้องเดินไปครับ นี่ครับคือรายการคนอวดหมี เดี๋ยว เข้าไปแม่งเลย กูจะอยู่ตรงนี้ จะรอถ่ายมึงออกมา มึงไม่ออกเหรอ ก้มแม่งเลย มุด มุด เฮ้ย โอ้โห CPU เครื่องนี้มัน รุ่นระดับในตำนาน ต้องส่องมีไฟสีฟ้า แสงมันแยงเข้าไปในตา ส่องนานๆตาจะบอด ถุย มันก็มีกล้องเนี่ยว่ะเนี่ย กล้องถ่ายกล้อง น่ารักชิบหาย ไปละ จังหวะนี้เราก็ต้องเดิน ไปทางนี้หรือเปล่า เฮียมันล็อก มึงเห็นไหมนะมันก็ล็อกอยู่นะ The open the door quickly อ๋อ กด left mouse เอาแล้ว right mouse button you like to camera บันทึกกดตัว N I start feeling sick just looking at the plate mouse massive อะไรวะ มันคืออะไร อ่านว่าอะไรไม่รู้ shut down and the จิกเกอร์บือแล้วก็กดโค้ดเพราะกูอ่านขี้เกียจ หมดแล้วทางนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับ เราเห็นปราสาทเฮ้ยเฮีย อ๋อ เมื่อกี้กูเห็นคนแอบแฟบแม่ง จังหวะนี้ไปแล้วครับ คุณได้ยินผมไหมครับ To run hold down left shift วิ่งแม่ง แล้วตอนนี้คือ mouse massive มันอ่านว่าอะไรวะ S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  ล่ำอะไรวะ ยาจิสลิม กดกิ้ง อ้าว เดี๋ยว จะเอ๊ะนั่นเนี่ยมีหลบจะเอ๊ะ จะเอ๊ะ จะเอ๊ะ ถุย จะเอ๊ะ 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 มึงเลิกเล่นนะ มึงเลิกเล่นนะ สรุปเปิดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย อ้าว เฮ้ย เสียงมันหายไปไหนวะ อ๋อ เสียงเกมแม่งเบาเงียบไปเลย เดี๋ยวปรับก่อน โอเค โอ้โห โอ้ย ทีนี้ได้ยิน เสียงดังฟังชัด ให้กูไปทางไหนวะ โอ้โห เสียงเนี่ย โอ้ นี่ไง มีรูด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรมันขยับวะ อ๋อ ไฟมันขยับเองอะทำกูตกใจหมด นั่งใช่ไหม นั่งไป นั่งไปโอ้เซฟวิ่งขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เซฟวิ่งขึ้นแล้วครับน่าจะเข้าทางนี้ป่ะ ถ้ามันเข้าง่ายมันก็ไม่ใช่เกมครับกูว่าแล้ว ถ้ามันเข้าง่ายมันก็ไม่ใช่เกมเลยครับอุ๊ยอุ๊ยโอ้เสียงกระโดดมึงนี่ เสียงดังมากอะ เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เรามาเล่น SF กันนะครับเกียร์จ้ำเกียร์จ้ำเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย กระโดดดิ โอ้ยมึงไม่กระโดดว่ะ เฮ้ย ขึ้นยาไม่ได้ ตอนนี้ขาผมเปียกแล้วครับ ไปเถอะอย่าเรื่องมาก นี่ เขาเรียกว่ามีบันไดให้ขึ้น รู้สึกเซ็กซี่เพราะคันคอมาก Spacebar jump over the gap ฟับ ไปงี้ต่อถ้าล่วงไปมันจะตายป่าวะ ไม่เอาไม่อยากเสี่ยง ตอนนี้นะครับเรากำลังขึ้นทางเดี่ยวอุ้ยอุ้ย เสียงไวโอลินมึงมาทีกูตกใจ ขึ้นอย่างนี้จริงเหรอ เอาแล้วเอาแล้ว กระโดด อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไฟดับ อะไร active the night vision นะครับกด keep F อ๋ออีก night vision is use battery life manager is well เปิดประตู ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน เขาเรียกว่าปราสาทหรือเปล่า น่าจะใช่ เราจะซูมเข้าไปในตาครับ มันก็ไม่เห็นมีอะไรนะ เหมือนจะไม่ค่อยหลอนนะครับ อุ้ย ไอ้เหี้ย เบาๆกูก็ได้ กูนั่งเล่นคนเดียวมึงใจเย็นดิครับ ซูมเข้าในตา แล้วไงต่อ เสียงมาที่กูหลอนเลย จุอะไร move forward the gap โอ้โห โอ้โหมึงอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวกูเสียวโอ้โหมึงหันมาแวบผีมามึงเอ้ยกูตกใจนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงอย่าทำให้กูตกใจวะ เฮ้ยเจอแบตเตอรี่มับจับซะเลย ให้กด R เพื่อ reload by pressing เฮ้ย ปิดประตูก่อน ปิด โอ้โหดูมึงปิดซะเนาะ ชิบหาย มึงกลัวเขาไม่รู้ไงอุ้ยอุ้ยเหี้ยตกใจ มีอะไรไหมอุ้ย มึงอย่าทำให้กูตกใจดิวะ เฮ้ยเหมือนเสียงมีเสียงคนเดิน โอ้แค่ part แรกกูจะไปไม่รอดแล้วเหรอ นั่นคืออะไร Pick up the document กด N เฮ้ยกดแล้ววะ ลืม กดตัว J มิวไว้มามุกออฟฟิฟิจึกทุยโปรเจกต์วอลเมาส์เมสซี่เจโอปะจึกฮือระเบือแล้วกูก็ไม่อ่าน ว้ายเสียง ซาวมาจะเอ๊ะแน่ๆมีเมียมือ โหดูรายละเอียดของนิ้ว ไม่ใช้ได้ครับ ผมใช้ low texture นะครับปรับให้ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูจะเข้ากูจะเข้า อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ลมหายใจเริ่มแผ่วเบา โอ้โห มีเลือดหยดแล้วก็จะให้กูไปทางไหนต่อเอ้ย เจอแบตเตอรี่อีกแล้ว เก็บ กูจะฟังวิทยุ Award the What the Hand โหมีไส้ด้วย อันนี้คือหนึ่งจริงๆอ่ะ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ ไอ้อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย อะไรวะ มันคือร่ายมันคือร่าย มึงเดินอย่างนี้มันคิดว่ามึงไม่ได้ยินเหรอเนี่ย เอาแล้ว ต้องลงจริงเหรอนี่ เนี่ย มันเหมือนเสียงคนเดินแบบลงแม่งละ save วิ่ง save วิ่งนะ save ไม่วิ่ง save อ้าว จะล็อกหาพี่มึงเหรอ มึงรู้จักกูไหม กูคือ อุ้ยอุ้ย อือหือ อือหือกูตกใจ เฮ้ยกูหายใจไม่ต่างจากมึงเลย ไม่ไหวเลย มึงอย่านะเว้ย อีดอกเดี๋ยวกูเตะวูบเลย โอ้โหยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ หายละอยู่นานไม่ได้ มึงเสียวเว้ยอุ้ยโอ้โห เด็กดอก นี่มันหัวคนนี่นา อุ้ยอุ้ยใครวะ อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย แหม่
They killed us.
อะไรมึง
They got out.
โอ้โหแล้วมึงโดนแทงแบบอือหื
The variants.
อ
You can't fight them. You have to hide.
อยากจะช่วย มึงนะ
Can't unlock the main doors.
กูอยากจะช่วยมึงนะ
From security control.
โอ้ย
You have to get the fuck out of this
โอ้ย กูก็อยากจะช่วยมึงนะแต่กูเดินเข้าไปไม่ได้โอ้โห อะไรวะเนาะ ไฟเซยมือ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตายละ อะไรวะ โอ้ยไปไงต่อวะ ยิงมืดๆแต่กูยิ่งไม่ค่อยชอบเดินเลย นี่ปะตูเฮ้ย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 เห็นมีคน มึงเดินเหรอ มึงเดินเหรอกูก็วิ่งได้ นี่อะไร อุ้ยแบตจะหมดเด็กดอก ล็อกล็อก มึงล็อกหาแม่มึงเหรอ ไปไงต่อวะ เฮ้ยโอ้โห ทางนี้อีกแล้ว ถ้ามึงมานี่กูจุกเลยนะ เอาวะ เดินกันได้วะ
Little pig.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห มึงโยนกูงี้มึงฆ่ากูดีกว่า ครวย แต่บ้าได้กล้วย มันตัวเหี้ยเลยวะเมื่อกี้
And who are you then?
เผอิญ แหกปากไม่ได้นะ แหกปากไม่ได้ครับเดี๋ยว โดนข้างบ้านปาของใส่ทุย
I see.
อะไร
Merciful God, you have sent me an apostle.
มึง เห็นมะเขืออะไร
Guard your life, son. You have a calling.
เอาหลับอีกครับ มึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เอา ผมตื่นขึ้นมา ในเอามึงร้ององร้องอ่ะเดี๋ยวกูถีบเลย มึงรู้ไหมกูรู้โอ้โห อุ้ย New object escape the asylum access security control to unlock the main door กดแท็บ มันได้รับโน้ตใหม่ I am inside I am inside body everywhere blood burn mark headline up right bottom high above dead mark off คือดูบือแล้วกูก็ไม่อ่านมันเป็นสเต็ปครับ เราก็มาเริ่มกันเลยโอ้โหมันให้หนีจาก ปราสาทแห่งนี้ แล้วกูจะไปอ่ะโอ้โห เราจะมาดูรายละเอียดของเกมนี้ครับว่ามันจะ โอ้โหเหี้ย เนี่ยเรากินข้าวไม่ลงจะอ้วก เศษกระจกแตกเมื่อกี้ ก็เนียนใช้ได้ โปรเลยนะ ทำไมมันสับอ่านยากทั้งนั้นเลยวะ เดินเข้าไปโอ้โห มีแต่ห้องมืดๆเดี๋ยว ยาม คุณครับ คุณรู้จักทางออกไหมครับ คุณครับ มึงนั่งนิ่งทำไมเนี่ย มึงแอบหลับอ่ะเดี๋ยวกูหักเงินเดือนนะ อ้าวเจอพอดี บัตรติโท ได้อะไรกดตัว N วะไม่ใช่ตัว J document อะไรเนี่ย Warrant for In the middle of the ไม่อ่าน แถวบ้านเล็กอ่านยาก เฮ้ยหลอนดีจัง Mark Merck of Corporation มึงก็รับที่โทรศัพท์นี้เนี่ย CPU ในตำนานแล้ว เราจะนั่งชม CPU มึงเลิกเล่นนะเฮียมึงออกแล้วแหละ ไปงี้ไหม A100 ไอ้เหี้ยล็อก มึงเอาคอมออกกันนะ ใครอยู่ข้างในไปเอาคอมออกกันนะ ถุย เดี๋ยวไอ้ตัวเหี้ยนั่นก็มาจะหอย ตกใจเลย ไอ้นี่ก็แอบหลับไม่เป็นเวลาเลย ไปไงดีวะ นี่แหละมีประตูก็ต้องไป ตอนนี้นาฬิกาตาย เอ้ย เดินนี่หว่า 3 ทุ่ม 16 นาที เมื่อกี้เห็นแล้วแวบๆคอมเนี่ย กูก็มีอยู่แล้ว กูไม่เอาแล้ว เฮ้ย โอ้โห นี่ไง เก็บดิเฮ้ย ดูมันเก็บ ตัว J Project Mouse Massive Case Number 136 โอ้ อะไรก็ไม่รู้ มันอาจจะมีเงื่อนงำบางอย่าง ทำให้เราออกไปได้ นี่ไง Interview Note Walker was the interview in the institution following his himself motion he sought have a has โอ้อ่านยากทั้งนั้น To peek โหปิดแม่ง โอ้โหแล้วดูมึงปิด มึงปิดมันไม่ค่อยจะแรงนะเนาะเฮ้ย โอเคเจอคนครับ เจอคนครับพี่น้องแมว ปกติผมเป็นคนพูดเสียงดังนะแต่วันนี้ไม่ไหวแล้ว เจอบรรยากาศนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงหายใจนี้หมายความว่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูนึกว่าจะวาร์ปใส่หน้ากู สวัสดีครับลุง ลุงทำอะไรตรงนี้ครับลุง เฮ้ยโหไม่ ดูไม่โคตรแบบ โห โดนปิดตาปิดกระดือระเบือหมดเลยอ่ะ โห แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย วันหลังต้อง โอ้ยโอ้ยเจอเป็นสิบปิดนี่ปิดแม่งเลย นี่เปิดเข้าไปครับ แล้ว มึงดูเหี้ยอะไรกันเนี่ย ฮะ โอ้โห โอเคแล้วดูมือมึง อย่างนี้ก็ไม่มีไว้แฟบเลยครับอุ้ย ผมมึงหายใจแรงไปนะ คุณมานั่งดูอะไรกันครับ เอ้ามีตัวนั่งอยู่ข้างหลัง โอ้โห เดี๋ยวหลอนใช่ไหม นิ่งนั่ง บอกแล้วนะว่าอย่าแฟบมาก แม่ตีมือขาดเลยเห็นไหมเนี่ย เราจะทำเกมผีเป็นเกมที่แบบว่าสนุกสนานนะ เฮ้ย ขอดูหน้าเลยดิ เป็นไรครับ เดี๋ยวหมอเหยินช่วยดูได้ครับ มึงก็หายใจเบาๆหน่อยเถอะ ตกใจ มึงนั่งดูอะไรกันครับ เอาไม่หลบหรอ กูดูด้วยคนแล้วกัน กูไม่ไปไหนละ รู้สึกมึนหัวเฮ้ย ฝุ่น อ๋อ ฝุ่นมันเข้าหน้า ไปไหนต่อวะ อ๋อ นี่ไง ให้มุดลงข้างล่าง โอ้ย นี่คือทางออก อุ๊ย มึงก็ เขาก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้นครับ ต้องค่อยค่อยย่อง ย่อง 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 เฮ้ย อ๋อ นี่ไงวอลเว็บ เฮ้ย มึงอย่าวาร์ปใส่หน้าเขาด้วย เฮ้ย เซฟวิ่งขึ้นเรียบร้อย ตกใจนิดน้อยเป็นปานกลาง แบตจะหมดแล้ว ใส่แบตใหม่ได้ไหม ไม่เอาไม่ใส่ดีกว่า ทางนี้ไม่ทางออก พ่อมึงตาย แล้วมึงจะให้กูเอาออกไง มึงเขียนว่า exit เนี่ย exit เนี่ย ไอ้เหี้ย ต้องกลับทางเดิมใช่ไหม เออ เงินนี่ไม่ค่อยดูใคร ไม่ค่อยได้ดูเขาจบอ่ะ ดูคนอื่นเขาเล่นแป๊บนึงแล้วก็ออก เราก็ต้องดูเชิงไปก่อน สรุปมึงจะดูทีวีเสียใช่ไหม ฮะ เกาหน้าเป็นหลายรอบเนี่ย ไป กูไม่กลัวมึงแล้ว กูปิดประตูให้ โอ้โห ปิดประตูงี้แถวบ้านเล็กหน้าฆ่าทิ้ง ลง เอ้ย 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 ไอ้เหี้ย ปล่อย ปล่อยกู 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 ถีบแม่งเลย เฮ้ย เหี้ย วิ่งเถอะ เดี๋ยวแม่ง เป็นควยเลยฮะ ฮะ มึงลุกมา โถ่ เหี้ย ตกใจนะเนี่ย ใช่งี้ปะ มึงจะล็อกทำไม ห้องไหนวะ กูละเสียวสันหลัง มึงนอนยัง นอนยัง อ้าว ลง เงียบกริบเลยเนี่ย ไม่มี นี่มันหน้าใครเนี่ย ตอนนี้ครับเราเจอ บุคคลที่ต้องสงสัย4คนนะครับไอ้ที่นี่แม่งยิ้มเหมือนมิสเตอร์บีนเลย น่าจะกลับที่เดิมแล้วมั้ง เปิดโอ้โห มึงค่อยๆเปิดแบบ smooth smooth ได้ไหมกูเลย เอ้ยเดี๋ยว มันให้ไปไหนวะ Broken Men and Dead Television At ground a broken man watching a dead channel They look like part อะไรไม่รู้ They survival dead ไม่รู้อะไรแต่ปุ๊บไม่รู้ Nobody home home am inside เดี๋ยวอันนี้มันเป็นโน้ต document นี่ปะ มันให้เอา ออกจากที่นี่แล้วไปที่ห้อง control ปะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอเลย บอกแล้วนะคราวหน้าอย่างละคราวหลังเนี่ยแอบหลับ โดนตุยตูดเลย เนี่ยต่อวะ มีปะมีบันไดด้วยมีลิฟต์ด้วยนี่หว่า กดลิฟต์อุ้ย ชิบหายเฮ้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ กดลิฟต์ปุ๊บแม่งคนร่วงเลย นี่กูผิดใช่ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้อุ้ย เหี้ย เอา ตอนนี้เราเจอบุคคล4คนเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยมึงมามึงก็ไม่ให้ซุ้มให้เสียงกูเลย ข้างบน เฮ้ยเฮ้ย ใช่ปะวะ ตอนนี้ครับเราน่าจะเจอ มึงจะทางทำไม ล็อก ถ้าออกง่ายๆก็ไม่ใช่เกมโอเคกูรู้ละ เฮ้ย มันกล้องวงจรเปิดนี่นา ไร้สาระแหละแต่ว่าไร้สาระ ไปกันดีกว่าครับ เราจะจบ part นี้ถ้าเกิดว่าถึงจุดหมาย เราไม่ไหวแล้ว เข้าสำรวจโอ้โห แล้วเนื้อมะเขืออะไรเต็มเลยเนี่ย โอ้ย กูเสี่ยวมึงวาร์ปใส่หน้ากูจัง อุ้ย เจอแบต อย่านะเว้ยเว้ยเว้ย โอ้ เก็บแบตเก็บแบต เติมสักอันนะ ผมมี5/10แล้ว เติมแม่งเลย โอเคครับเรามี4/10แล้วแบตเตอรี่ อ๋อ เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไม่ได้ปิดนี่หว่า ยังมองยังมอง เฮ้ยห้องนี้ต่อ ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง มึงเปิดแบบ คราวหน้านะกูจะไม่เล่นแล้วโอ้ย บอกกันนะว่าอย่าแอบหลับ อะไรเนี่ย วิทเนส เฮ้ย เกมนี้บอกว่ากราฟิกน่าจะดีอยู่ เดินไปเดินไปเดินไปก็มีแต่ฝนโปรยไป เฮ้ยนี่ปะเฮ้ย security โอ้ย อ้าว ถูกด้วยเย็ดเค ปิด นี่ ปิดมีต่อ นี่มันอะไรบอกแวบก็คือมันต้องให้เล่นอ้าว มาตีดอทกันเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Exciting Security System บอกให้มึงตีดอทเฮ้ย เราต้องดูกล้องวงจรปิดครับว่ามีคนเดินเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่คนเดินเฮ้ย อ้าว Saving new object Restart the region in the basement Hide the locker Don't try to fight เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมาเฮ้ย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  อุ้ย อุ้ยไม่ไหวแล้วจบ part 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 แมวแมวแมว สวัสดีครับวันนี้เราจบ part เป็นยังดีสวัสดีครับไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
You were here, weren't you?
ดูมันก่อนดูมันก่อน
I'll find all yours.
อุ้ย ไอ้เหี้ย เสียงดัง มึงไปเถอะ ไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วโอเคครับเอาไว้ part หน้ากันครับตอนนี้ video game เน็กเยีย